ความเจริญจริงๆนะคะไม่ใช่ความเจริญทางวัตถุหรือความเจริญของความโลภความติดข้องความต้องการการแสวงหาสิ่งซึ่งคิดว่าน่าปรารถนาคือลาภยศสรรเสริญสักการะความสุขต่างๆนะคะแต่ความเจริญจริงๆต้องเป็นความเจริญของจิต ซึ่งมีปัญญาเริ่มเข้าใจธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงจะกล่าวก็ได้นะคะว่าความเจริญคือปัญญาความรู้ถูกความเห็นถูก เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้ถูกความเห็นถูก อะไรเจริญ ความไม่รู้เจริญใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งธรรมดาที่น่าคิดแต่บางคนก็ไม่ได้คิด ถ้าไม่มีความเห็นถูกความเข้าใจถูกเพิ่มขึ้นเจริญขึ้นอะไรจะเจริญก็ต้องความไม่รู้ซึ่งไม่รู้นั่นแหละก็เจริญยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้นะคะแต่ละคำในพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะควรที่จะได้เข้าใจจริงๆไม่ประมาทไม่เผลอไม่ข้ามไปคิดว่าจะไปรู้คำอื่นเพราะว่าคำนี้เข้าใจแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะความลึกซึ้งของสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะรู้ได้โดยง่าย แม้พระองค์เองนะคะเมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีทุกประการเพื่อที่จะรู้ความจริงที่กำลังปรากฏในขณะนี้แสดงว่าความจริงในขณะนี้รู้ยากหรือรู้ง่าย เป็นสิ่งซึ่ง ลึกซึ้งมากนะคะ ซึ่งก็ควรที่จะได้ฟังตลอดชีวิตเพราะเหตุว่าฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงเพื่อรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เพื่อที่จะละความไม่รู้เพื่อความรู้หรือความเจริญในคุณธรรมความดีจะได้เพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ